ตัวอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้อิลลี่เอามาจากเออหนังสือ The Secret นะคะ บ๊อบ พอกเตอร์เขาได้พูดไปว่ามันมีเรื่องของชายคนนึง คือชายคนนี้มันเขาก็เหมือนแบบว่าฝึกใช้กฎแรงดึงดูด การที่แบบทดลองจินตนาการเห็นขนนก ซึ่งเขาได้ create ขนนกที่แบบไม่เหมือนขนนกที่ไหน เพราะว่าถ้ามันเหมือนขนนกทั่วไปอ่ะ เวลาที่เราเห็นมันอ่ะ เราจะไม่รู้ไงว่าอันนี้เป็นสิ่งที่แบบฉันใช้กฎแรงดึงดูดเพื่อที่จะให้จักรวาลส่งมาให้ หรือฉันแค่บังเอิญไปเห็นขนนกอันนี้ตามทั่วๆไป เขาก็เลย create ขนนกอันนึงขึ้นมาที่แบบเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ไม่เหมือนใคร เพื่อที่วันหนึ่งถ้าจักรวาลส่งมาให้ เขาจะได้รู้ว่าเนี่ยมันคือการที่ฉันใช้กฎแรงดึงดูดหรือการ manifest ได้ผล เขาก็ได้จินตนาการนะคะ เห็นขนนกก็แบบโอเค เห็นไว้ในหัวใช่ไหมคิดทุกวันทุกวัน แล้ววันหนึ่งนะคะ มีวันที่เขาแบบเหมือนไปเดินอยู่ในถนน แห่งหนึ่งในแบบนครนิวยอร์กเนาะ ไม่รู้ว่าอะไรมาดลใจอยู่ดีให้เขาอะมองไปที่พื้น และทุกคนรู้ไหมคะว่าตอนที่เขามองไปอะ เขาก็ได้เห็นขนนก ซึ่งมันเหมือนกับการที่เขาจินตนาการเลย และเขารู้ทันทีเลยว่านี่แหละมันคือการที่กฎแรงดึงดูดทำงานแล้ว เพราะว่าขนนกที่เขาจินตนาการไว้ในหัวมันคือสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเลย ซึ่งมันไม่ใช่ขนนกที่แบบทั่วไปที่เขาเห็นหรือเราสามารถหาได้อะมันเลยทำให้เขารู้ว่าอ๋อนี่แหละมันคือเหตุหรือมันคือหลักการที่เราคิดซ้ำๆและไม่ยึดติด ถ้าคุณคิดมันซ้ำๆมาอย่างที่นี่บอกนะคะ จักรวาล แยกไม่ออกว่าอะไรคือความจริง หรือจินตนาการ ฉะนั้นถ้าคุณคิดมันซ้ำๆแล้วคุณนอนหลับไปกับความรู้สึกที่แบบฉันมีมันแล้ว คุณคิดไปเลยคือเหมือนคุณได้รับจนคุณแบบน้ำตาไหลอะ และเวลาที่คุณส่งคลื่นพลังงานความรู้สึกแบบนั้นออกไปอะ ทีเนี้ยเขาจะส่งมาให้คุณอย่างง่ายมากๆ